อ๋อ สวยๆนี่ผักปลอดสาร อันนี้ขึ้นช่าย
เออพี่ฟ้าเดี๋ยวขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายยังไม่ ยังไม่เยอะ ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายพี่ฟ้ามีไหมที่บ้าน
ขึ้นช่ายพี่แต่มันควรมีนะ นี่ผักชี
อันนี้ก็แบบไม่ได้กินทุกคนนะเนี่ยตัวเนี้ย
ผักสด ค่ะ
มีพี่ฟ้านั่นเอง
เขาเรียกอะไรนะเล็กๆเนี่ย
ฮะ
อาตายก็ได้ให้พี่ไหมต้นนี้ไม่ใช่ไหม
น้ำฟ้ากุ้ง ไม่มี ยังไม่ได้ตัดเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะลืมชื่อละ
มินิบ็อกชอยจูเนียร์
อันนี้กรอบอร่อย
เมื่อเช้าก็ให้คุณจูบ
กรอบอร่อย นี่ไง ผักสดๆกำลังขึ้นอีก นี่มันเป็นความสุข โอเค
เนี่ยตัวนี้ก็คือตัวนั้นที่กำลัง อันนี้คืออันนี้
อันนี้ก็ทำแปลงใหม่เพิ่ม มะละกอดกมาก
พี่ฟ้าเด็ดเด็ดไปเลยใส่ตะกร้ารถไปเลยเอา
มะละกอก็มะละกอกรอบๆนี่มะละกอ สุกแล้ว
พี่ฟ้าเก็บผักชีไปด้วย
โอเค
ใช่ไหม
ว้าวอันนี้สวยมากนะคะ
ไม่เห็นพี่ฟ้าชอบกินผักสด
นอน นี่ก็สุก โอเค ลูกนี้แล้วกัน เอ้ย อร่อยใช่ไหมอันนี้ตำส้มตำ โอ้ย อืม อันนี้อยู่ทีๆหน่อย ไม่ไม่เอาเยอะ
ความสุขของคนปลูกผัก
ได้เก็บผัก นี่พอ อ๋อมะเขือต้นใหญ่